บทที่ 80 ผู้ได้พบ ทุกอย่างล้วนมีความเหมาะสม ขอให้ท่านอาจารย์โปรดวางใจเถิด อชิตะพูด เหมาะสมอย่างไรหรือ ท่านภาวรีถาม นับจากนี้ท่านจะได้ชื่อว่า คือผู้ได้พบ เมื่อพบแล้ว ท่านจะไม่มีวันกลับไปเป็นผู้ไม่พบอีก ถัดจากนี้ไป ท่านจะสามารถเข้าสู่สภาวะของผู้ได้ประจักษ์ เนื่องจากสภาวะนี้ต้องทำด้วยตนเอง พิสูจน์ด้วยตนเอง หากเข้าสู่สภาวะนี้ได้แล้ว ท่านจะเกิดอีกแค่หนึ่งชาติเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก แต่ข้าปรารถนานิพพานในชาตินี้ ปรารถนาที่จะไม่เกิดอีก ข้าเบื่อหน่ายการเกิดนี้เต็มที ท่านภาวรีพูด ความเบื่อหน่ายนี้มีที่มาจากความมีตัวตน ถึงแม้ว่าสิ่งที่ท่านอาจารย์ปรารถนาจะคือเป้าหมายสูงสุด แต่ความมีตัวตนก็เป็นอุปสรรคสำคัญต่อการเข้าถึงปัญญาของจิตวิญญาณด้วยเช่นกัน เพราะการรับรู้ถึงการมีอยู่ของจิตวิญญาณจะต้องไม่มีตัวตน หากมีตัวตนเพียงเศษเสี้ยวธุลี มันจะเปลี่ยนกระแสธารแห่งปัญญา ให้กลายเป็นด้านตรงกันข้ามไปอย่างน่าเสียดาย อชิตะอธิบาย และเหตุที่ศิษย์บอกท่านอาจารย์ว่า ทุกอย่างล้วนมีความเหมาะสมนั้น เพราะว่าเมื่อท่านสามารถเข้าสู่สภาวะผู้ประจักษ์ได้แล้ว จิตของท่านจะอุดมไปด้วยความเมตตาเหลือที่จะประมาณ ซึ่งมันจะผลักดันให้ท่านต้องลงมือทำอะไรบางอย่าง ให้ปรากฏออกมาเป็นรูปธรรม มิเช่นนั้น สภาวะทางจิตวิญญาณของท่านจะยังไม่สมบูรณ์ นี่คือเหตุผลว่าทำไมท่านถึงต้องมาเกิดอีกหนึ่งชาติ เพราะท่านต้องมาทำบางสิ่งบางอย่างที่จิตวิญญาณของท่านตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกให้สำเร็จ เมื่อท่านเข้าสู่สภาวะแห่งการกระทำ ท่านก็จะได้ชื่อว่าคือผู้ปฏิบัติ และเมื่อผลลัพธ์ที่ได้เป็นที่พอใจต่อจิตวิญญาณ ตรงตามที่เคยตั้งเจตจำนงเอาไว้ จิตของท่านก็จะเข้าสู่สภาวะผู้สำเร็จ ซึ่งตรงนี้คือสภาวะสูงสุดที่ทุกคนปรารถนา ข้าสามารถจะทำให้จบในชาตินี้ได้หรือไม่ ท่านภาวรีถาม ได้ หากท่านอาจารย์ยังมีกำลัง เพราะการเป็นผู้ปฏิบัตินั้นจำเป็นจะต้องแสดงออกอย่างเป็นรูปธรรมเท่านั้น การสำเร็จไม่ใช่เพียงแค่รู้สึกถึงความสำเร็จ แต่มันต้องพิสูจน์ให้ปรากฏก่อนว่ามันสำเร็จจริงๆ ในเมื่อท่านไร้เรี่ยวแรงเสียแล้ว ท่านจงตั้งเจตจำนงเพื่อขอโอกาสใหม่ในภพชาติถัดไปเถิด และความเหมาะสมของท่านอีกอย่างคือ เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของท่าน ท่านจะได้กลับมาเกิดใหม่ ท่านจะเป็นเด็กน้อยที่สามารถบรรลุสัจธรรมได้ตั้งแต่อายุ7 ขวบ ซึ่งศิษย์เห็นว่าท่านอาจารย์จะมีเวลามากพอที่จะเป็นผู้ปฏิบัติ และจะมีเวลาสร้างสรรค์สิ่งดีงามได้อย่างมากมายมหาศาล ความเหมาะสมประการสุดท้าย เมื่อท่านสามารถเป็นผู้สำเร็จในภพชาติถัดไปได้แล้ว ท่านอาจจะเปลี่ยนใจเลือกที่จะไม่กลับคืนสู่นิพพานเพียงลำพังก็ได้ หากท่านเห็นพี่ๆน้องๆของท่านที่ยังอยู่ในความไม่รู้ และกำลังตกอยู่ในมหาสมุทรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดกันอีกมากมาย ท่านอาจเลือกที่จะอยู่ช่วยเหลือพวกเขาให้พ้นก่อนก็เป็นได้ ที่เจ้าพูดมา มันทำให้ข้ารู้สึกดีขึ้น มันทำให้ข้าเห็นว่า หากเป็นผู้สำเร็จแล้ว จะเลือกนิพพานเมื่อไหร่ก็ได้ ใช่หรือไม่ ท่านภาวรีถาม ใช่ขอรับ อชิตะตอบ คำพูดของเจ้าทำให้ข้าไม่รู้สึกเสียดาย ที่ไม่มีโอกาสได้พบกับมหาบุรุษคนนั้น เพราะคำพูดของเจ้าคือผลลัพธ์ที่ทำให้ข้าได้ประจักษ์ในความมีอยู่จริงของเขา เสมือนว่าเขาได้มายืนอยู่ตรงหน้าข้า ข้าเชื่อมั่นเหลือเกินว่าเขาคือมหาบุรุษที่มาโปรดเวไนยสัตว์ในยุคสมัยนี้ ถึงแม้บัดนี้ ร่างกายของข้าจะอ่อนล้าไร้เรี่ยวแรง ไม่แม้กระทั่งจะยกมือขึ้นมาพนม เพื่อกล่าวสาธุการ แต่ข้าดีใจที่ยังมีโอกาสได้สดับธรรมะอันประเสริฐนี้จากปากของเจ้า หากข้ายังมีเรี่ยวแรง ข้าคงจะลุกขึ้นมาและกราบเจ้า ในฐานะที่เจ้าเป็นตัวแทนของมหาบุรุษผู้นั้น ท่านอาจารย์มิต้องทำเช่นนั้นหรอกขอรับ เพราะพระพุทธเจ้าไม่ต้องการให้ใครมาศรัทธาตัวพระองค์ วิธีการแสดงความเคารพต่อพระองค์อย่างแท้จริง คือการศรัทธาในตนเอง ศรัทธาจิตวิญญาณที่อยู่ภายในตนเอง นั่นจึงจะถือว่าเป็นการแสดงความกตัญญูต่อพระองค์ เพราะหัวใจของการเป็นพุทธะ คือการกลับเข้าไปพึ่งพาตนเอง ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามอบความศรัทธานั้นให้แก่ผู้อื่น รวมถึงมอบความศรัทธาให้กับพระพุทธเจ้า นั่นเท่ากับเราไม่ศรัทธาต่อพุทธะในตัวเรา นั่นเท่ากับเราไม่เคารพพระองค์ อชิตะพูด ข้าขอประกาศต่อหน้าเจ้าทั้งสองว่า นับจากนี้เป็นต้นไป ข้าจะอุทิศตัวเพื่อการเผยแผ่การเป็นพุทธะ ข้าจะอาสานำพาพี่น้องที่อยู่บนโลกนี้ให้พ้นจากความไม่รู้ แต่อนิจจา บัดนี้กายเนื้อของข้าหมดเวลาในการใช้งานลงเสียแล้ว ข้าจึงขอตั้งความปรารถนาที่จะมาเกิดในพระศาสนาของพระพุทธองค์ เพื่อสืบทอดความเป็นพุทธะให้ดำรงอยู่คู่กับโลกในภพชาติถัดไปของข้า อชิตะ ข้าขอบใจเจ้ามาก ที่เจ้ามาพบข้าในค่ำคืนนี้ มิเช่นนั้น ข้าคงจะต้องอยู่กับความไม่รู้นี้ ไปอีกไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ ข้าไม่รู้สึกเสียดายแม้แต่น้อย กับวาระสุดท้ายนี้ของข้า เพราะข้าได้มีโอกาสตั้งปณิธานว่าจะทำอะไรในภพชาติต่อไป ข้าขอตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าเจ้าทั้งสอง ขอให้อำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าสั่งสมมาทั้งชีวิต จงส่งผลให้ข้าได้มาเกิดใหม่ ภายใต้บวรพุทธศาสนาโดยเร็ว และทันได้พบกับพุทธมหาบุรุษด้วยเถิด สาธุ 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 ท่านภาวรีพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น อันแสดงถึงความตั้งใจจริง ก่อนที่ท่านจะหลับตาลงอย่างอ่อนล้า และนี่เป็นการหลับครั้งสุดท้ายของเขา ท่านภาวรีสิ้นลมหายใจด้วยอาการสงบในค่ำคืนนั้น ท่านมีอายุรวมทั้งสิ้น 98 ปี 11 เดือน ข่าวการเสียชีวิตของท่านภาวรีถูกส่งตรงไปยังเมืองสาวัตถี ซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่านด้วยม้าเร็ว และแพร่กระจายไปถึงเหล่าบรรดาลูกศิษย์และผู้คนที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากท่าน พวกเขาต่างเดินทางมาเคารพ และไว้อาลัยด้วยความกตัญญูกันอย่างเนืองแน่น พิธีศพของท่านจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย โดยพระเจ้าประเสนทิโกศล ทรงเดินทางมาร่วมด้วยพระองค์เอง ภายในเกาะเมืองที่ไม่มีสถานะเป็นเมืองแห่งนั้น ซึ่งผู้มาเยือนส่วนใหญ่มักเรียกขานนามสถานที่แห่งนี้ ตามวัตถุประสงค์ที่พวกเขามา นั่นคือมาเพื่อขอรับเหรียญทองจากท่านภาวรีในทุกๆปี เกาะเมืองนี้จึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งอย่างไม่เป็นทางการว่า อู่ทอง ซึ่งแปลว่าแหล่งรับทอง ท่านโพเชครับ เท่าที่ผมรู้มาคำว่าอู่ทองนี้คือชื่อของราชวงศ์หนึ่งในประวัติศาสตร์ชนชาติไทยนี่ครับ ผมถามแทรก ใช่ เมื่อเวลาผ่านไปหลายร้อยปี ที่นั่นก็มีประชากรหนาแน่นมากขึ้น มีการค้าขายมากขึ้น เกาะเมืองแห่งนี้จึงจำเป็นต้องมีการจัดการให้เป็นระเบียบเรียบร้อย จึงเกิดมีผู้ปกครองขึ้น โดยมีรัชทายาทของพระเจ้าประเสนทิโกศล เข้ามาบริหารในเวลาต่อมา และมีการสถาปนาเป็นเมือง หลังจากท่านภาวรีเสียชีวิตไปเกือบ100 ปี และประกอบกับชัยภูมิที่เหมาะสมกับการค้า เมืองนี้จึงมีรายได้จากการเก็บภาษีมาก ต่อมาก็มีอิทธิพลมากขึ้น มีการขยายอำนาจไปยึดครองดินแดนใกล้เคียง ซึ่งบริเวณแถบนั้นทั้งหมดก็อยู่ภายใต้การปกครองของราชวงศ์ที่มีชื่อว่าอู่ทอง เมื่อมีการรุกรานจากหัวเมืองต่างๆหลายครั้ง ราชวงศ์อู่ทองจึงย้ายไปตั้งรกรากอยู่ทางทิศตะวันตก จนเป็นที่ตั้งของเมืองอู่ทอง ซึ่งอยู่ในเขตจังหวัดสุพรรณบุรีในปัจจุบัน แสดงว่าเรื่องราวของท่านภาวรีนี้คือที่มาของราชวงศ์อู่ทองใช่ไหมขอรับ อชิตะถาม ใช่แล้ว แต่ในช่วงต้น ชื่อนี้ใช้เรียกเป็นชื่อเมืองก่อน อันเนื่องมาจากกิจวัตรพิเศษของท่านภาวรี แทนการใช้ชื่อของท่าน ซึ่งต่างจากประวัติการตั้งชื่อเมืองอื่นๆ ที่ส่วนใหญ่จะมาจากชื่อของบุคคลที่มีความน่าเคารพ หรือผู้ทรงศีลที่เคยอาศัยอยู่บริเวณนั้นมาก่อน เช่นเมืองสาวัตถี ก็มาจากฤาษีตนหนึ่งที่ชื่อสาวัตถดาบส หรือเมืองกบิลพัส ก็มาจากชื่อของท่านกบิลดาบสที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นเป็นต้น ท่านโพเชตอบ แล้วเรื่องราวนับจากนี้มีอะไรที่น่าสนใจอีกครับ ผมถามท่านโพเชเพื่อดูว่าผมต้องรู้อะไรเพิ่มอีก จากปณิธานที่แน่วแน่ของท่านภาวรีทำให้เขาได้ไปเกิดในครอบครัวมหาเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ณ เมืองไผ่สาลี ในปีถัดไป นับจากที่เสียชีวิต โดยก่อนจะตั้งครรภ์ ฝ่ายภรรยาเศรษฐี ฝันว่ามีผู้ทรงศีลมาบอกให้เธอถือศีลห้าให้บริสุทธิ์ เขาจะมาเกิดเป็นลูกของเธอ นางจึงรับปาก และเมื่อคลอดลูกออกมาเป็นผู้หญิง นางจึงตั้งชื่อว่าเบญจศีลา 8 ปีให้หลัง พระพุทธเจ้าได้เดินทางมาจำพรรษาในช่วงฤดูฝน ณ วัดแห่งหนึ่ง ในเมืองไผ่สาลี พ่อและแม่ของเบญจศีลาได้ไปเข้าเฝ้าสนทนาและถวายอาหาร ระหว่างที่เบญจศีลานั่งฟังธรรมอย่างตั้งใจ อยู่ๆ เธอก็บรรลุธรรม และขอปวารณาตัวบวชเป็นสามเณรีที่วัดแห่งนั้นกับพระพุทธเจ้า ขณะที่เธอมีอายุเพียง7 ขวบ ทำให้ชาวบ้านโจษจันกันว่าเบญจศีลาคือเด็กที่บรรลุอรหันต์ที่อายุน้อยที่สุด ซึ่งต่อมานางก็ได้มาเป็นผู้ช่วยของเธอ และมีบทบาทสำคัญในการเผยแผ่พุทธศาสนาร่วมกัน ท่านโพเชอธิบาย ทำไมจิตของท่านภาวรีถึงไปเกิดเป็นผู้หญิงล่ะครับ ที่จริงดวงจิตไม่มีเพศ มันขึ้นอยู่กับบทบาทที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่มาเกิดในภพชาติแรก ว่าเลือกไว้อย่างไร ซึ่งแต่เดิมเขาเลือกเป็นผู้หญิงมาตลอด ยกเว้นภพชาติที่มาเกิดเป็นภาวรีดาบสเท่านั้น เนื่องจากภพชาติก่อนหน้านั้น เขาได้ตั้งเจตจำนงเอาไว้ว่า ขอมาเกิดเป็นผู้ชายจะได้ออกบวชเพื่อแสวงหาสัจธรรม เพราะในช่วงเวลานั้นมีความเชื่อว่า เพศหญิงเป็นเพศที่ไม่มีโอกาสบรรลุธรรม และมักถูกปิดกั้นไม่ให้เป็นนักบวช ซึ่งเขาก็ได้มามีประสบการณ์การเป็นผู้ชายสมใจ และได้เป็นนักบวชอย่างที่ตั้งใจไว้ เมื่อดวงจิตนี้คลายความมุ่งหมายนั้นแล้ว เขาเลยกลับคืนสู่รหัสเดิม แล้วที่ท่านบอกว่าท่านภาวรีจะมาเป็นผู้ช่วยของผม เรื่องราวมันเป็นอย่างไรครับ ผมถาม เรื่องราวการมีภพชาตินั้นมีความซับซ้อนจนยากจะอธิบายให้เธอฟังในระยะเวลาอันสั้น เพราะมันผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน ซึ่งทุกเรื่องราวล้วนมีเหตุผลต่อการเกิดในภพชาติต่อๆไปทั้งสิ้น ถ้าฉันต้องพาเธอไปรู้รายละเอียดทั้งหมด คงจะใช้เวลาเป็นพันๆปีกันเลย แต่หากเอาเฉพาะเรื่องสำคัญสำคัญ เพื่อทำให้เธอเข้าใจแผนการที่กำหนดไว้ และเพื่อให้รู้อนาคตว่า พวกเธอทั้งหลายจะบรรลุวัตถุประสงค์ที่เคยตั้งใจไว้ได้อย่างไร ซึ่งหากดูผิวเผิน อาจจะเหมือนว่าทุกคนเลือกกำหนดเอง แต่แท้ที่จริงทุกเรื่องราวล้วนมีเบื้องหลัง หรือที่เธอมักจะเรียกกันว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญทั้งสิ้น ท่านโพเชอธิบาย ท่านพูดอะไรที่ผมไม่เข้าใจอีกแล้ว แผนการอะไรฟังแล้วงงจังครับ ผมถาม หากเธอย้อนกลับไปดูภพชาติก่อนหน้าของทั้งเธอและของภาวรี ต่างคนต่างผลัดกันมาเป็นผู้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่ตลอด อย่างนี้ค่อยน่าสนใจหน่อย ผมชักอยากรู้แล้วสิครับว่า อดีตดวงจิตของเราทั้งสองเคยตกลงกันว่าอย่างไร ผมถาม